สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ช่องของเราพาท่านสัญจรมา ที่งานวันสถาปนา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยครบ127 ปีครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเป็นการออกร้านอาหารนะครับให้บริการ ข้าวปลาอาหารนะครับทั้งพระคุณเจ้าและฆราวาสญาติโยม มากันเป็นแถวเลยครับ อันนี้อ๋อยบริการครับนะ
โอ้ยครับผม
นี่ข้าว
อืม
อะไรครับนี่
ข้าวยำปักใต้ครับครับผม้
ข้าวยำนะโอ ข้าวยำปากใต้นะ
ครับ
ครับพระเดชพระคุณท่านคณบดีฉันอยู่ที่นี่ด้วยนะครับนี่
ข้าวยำ ข้าวยำ
เป็นฮะ เอานี่หนังสือไว้แจกฟรี ครับนะแจกฟรีนะครับฮะ
คณะศาสนาปัญญานะครับ
ครับคณะศาสนาปัญญาจัดมานะครับดร.ประเวศดูแลขอบคุณมากนะครับอันนี้คืออะไรครับนี่
สวัสดีครับไส้กรอกถวายพระคุณเจ้าจาก
โอ้ครับผม ฮะ
วิไลทอดโดยป๋าหน่องครับผม
โอ้ ครับครับนี่ใช่ไหมคนที่ เลี้ยงลูกชายได้ลูกสาวน่ะ
โชว์หน่อยครับโชว์ไส้กรอกหน่อยครับโชว์ไส้กรอกหน่อย
ครับ โอ้ครับนี่ไส้กรอกอีสานใช่ไหม โอ้ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพครับชมได้เลย นี่ก็คืองานเนี่ยอ๋อนี่แสดงว่าของเขาดีจริงนะครับของเขาดีจริงนะครับ
หมดแล้วครับผมหมดแล้ว
<laughs> ขอบคุณนะครับนี่ดร.บุญร่วมมาด้วยใช่ไหม ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็มาพงมะพร้าวทุกอย่างนะครับล้วนแต่การ พิสูจน์มาเรียบร้อย นะครับแหมอย่างดีเลยทีเดียว อ้าวพี่โหนครับนี่ของดีๆทั้งนั้นเลย ครับนี่อะไรครับเนี่ย กล้วยจับนะครับ ครับครับผม ครับ มาทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับ กล้วยจับญาติของก๋วยเตี๋ยว ครับผมแม่บริการเต็มที่เลย นะครับ คุณน้ำฝนครับ โมทนาด้วยนะครับ นี่กิจกรรมทำบุญของชาวพุทธนะครับ เนื่องจากวันนี้วันสถาปนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยครบ127 ปีครับดร.สุมานพศิวรัตน์ครับ
ครับกำลังเดินหาไส้กรอกอีสานอยู่ครับ
ครับผมเชิญครับเชิญครับ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับของดีๆนะครับ เราจะส่งภาพนี้ไปให้ โรนัลด์เรแกนดูด้วยนะครับ <laughs> นี่เขาตาแกงยาอยู่ฝั่งนี้ ครับ <laughs> ครับผมนี่คือ ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ อ๋อก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ้านี้ไม่มีขายที่อื่นนะครับบาง ออกงาน วันสถาปนามหาวิทยาลัย นะครับอันนี้ทำอะไรครับส่งเสริมเบาหวานใช่ไหม <laughs> ครับ แม่โมทนาด้วยนะครับ พบกันที่ YouTube นะครับ อันนี้ก็ของหวานอีกแล้วครับท่าน นะท่านผู้ใดเป็นเบาหวานก็หลีกเลี่ยงให้ไกลหน่อย <laughs> ครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทั้งพระคุณเจ้าทั้งฆราวาสญาติโยมครับ I'm YouTube YouTuber อ๋อถวายเลยครับรับได้เลยครับ วันนี้มาออกงานเต็มที่เลย
ข้าวเหนียวไก่ทอดส้มต
เยอะแยะนะครับ ครับผมนะส้มตำครับอร่อย
ำค่ะ
อ๋อ
โอ้ลูก
จากมหาสารคามนะครับ
ลูกจะเอาใส่ถุงไหมคะ
ครับมีทั้งไทยและบังคลาเทศเด้อ ครับผมนี่บรรยากาศกำลังตื่นเต้นกันดีนะครับ ใครรู้ว่าอ้วนแล้วก็เลี่ยงอาหารด้วยนะครับ <laughs> ครับบรรยากาศดีนักแลนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือกิจกรรมในการออกร้านอาหารนะครับยินดีด้วยนะครับ บรรยากาศออกร้านอาหารนะครับของผู้มีจิตศรัทธาด้วยของคณาจารย์เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยโอ้สาวิตรี from โกลกาตา city อินเดียเลยนะครับ <laughs> ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับอ้าวจากห้องคณะศาสนาปรัชญา สังคมเอามากันเป็นแถวเลยเอ้าท่านผู้ช่วย ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็คือบรรยากาศ นะครับออกร้านอาหารให้บริการ สำหรับท่านที่มาร่วมบำเพ็ญกุศลนะครับทำบุญทำกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยครบ127 ปีครับ ครับผมนี่ก็คือบรรยากาศครับบรรยากาศนะครับขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับนู่นคุณโจว่าอยู่ทางโน้นนะครับพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ